อย.หนุนผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน ชวนคนไทยอ่านฉลาก ลดเสี่ยงโรค NCD สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย. จัดงาน อย. ขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อคนไทยห่างไกล NCDs ระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มีนาคม 2568 ณ เซ็นทรัลปิ่นเกล้า โดยจะนำเสนอผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชนคุณภาพจากทั่วประเทศ พร้อมกิจกรรมเสวนาสุขภาพ เช่น การอ่านฉลากโภชนาการ GDA เพื่อลดการบริโภคหวานมันเค็ม ป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดัน และโรคหัวใจ ภายในงานยังจะมีกิจกรรมสาธิตการทำเมนูสุขภาพ เสวนาด้านโภชนาการ และบริการตรวจความปลอดภัยอาหารฟรี โดยในวันเปิดงาน นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะมอบรางวัลเชิดชูผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนดีเด่น 16 รางวัล อย. จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านร่วมงานและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ปลอดภัย และรับความรู้ลดความเสี่ยงโรค NCD ตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 30 มีนาคมนี้ค่ะ